แม่ทูแม่ทูจดหมายอะไร
อ๋อ จดหมายแจ้งให้ไปเสียภาษีที่สรรพากร
หรือไม่ก็ไปรษณีย์ในเวียง
ตือพ่อตู่ไปอะไร หน้าขาวปลาว่าเลย
พ่อเฮาอ่ะเป็นอย่างนี้ทุกทีแหละ
พอบอกว่าจะเข้าเวียงอ่ะ
หืม ไม่อีเจเลย เดี๋ยวนี้ไม่ต้องเสียเวลาเข้าไปในเวียอีกละ เสียภาษีทางอินเทอร์เน็ตก็ได้
อินเทอร์เน็ต
มานี่หาจะทาให้ดู เห็นไหมง่ายนี้เดียวเอง
แล้วทำไมหมู่เฮาต้องไปเสียภาษีด้วย
ไม่ไปเสียภาษีจะมีหน้าไปขู่ใครเขาว่าหมูเห่าคือโคทา
ใช่